เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมอยู่กับผม HojuneXD และอยู่ในเกม Genshin Impact ครับก็มาเล่นกันต่อคลิปเมื่อวานหมดเลยโคตรยากนุ่งกันว่าด่านนี้ยากกับด่านเมื่อวานหรือเปล่า โดนทีหมดแล้วขี้ผมว่าแตกตายหมดเลย อันนี้ก็โอ้ โอ้โห โห หมาโอ้โหกูตายแน่เลย อ่าฮะ อารารากิอิโตะอย่างนั้นเหรออ่ะคู่กับพระโกโร่ไปเลย เราจะเป็นคู่หูสัตว์เลี้ยงน่ารัก อ่ะฮะโกโร่ น่ารักผมว่าผมว่าผ่านได้อะผมว่าผ่านได้อิโตะไม่โหดอยู่แล้ว defense แบบกล้ามโต เกิดความเสียหายหินก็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  เกิดความเสียหายหิน อัตราเอาเป็นพลังที่ขึ้นดีกว่าอันนี้สงสัยเมื่อตัวละครตกผลึกตกผลึกเหรอ ตกผลึกตกผลึกตกผลึกก็ ชาโจมตีเพิ่มขึ้นดีกว่ามั้งตกผลึกอะไรดีตกผลึก อ่าฮะการส่องแสงเข้าร่วมการต่อสู้เข้าร่วมการต่อสู้ อัตราคี อัตราคีไม่ต้องก็ได้ทุกคนอัตราคีผมไม่อยากเล่นนะ ชาร์จโจมตีเหรอชาร์จโจมตีที่ใช้กับ เออใช้กับอารากิอิโตะถ้าเกิดกดลงมาแล้วมันเตี่ย ทำงานตกผลึกก็เพิ่มนี้เลยอันนี้ก็ damage เพิ่มขึ้นตามลำดับอันนี้เมื่อ ตกผลึก อันนี้ไปเลยเจออารากิอิโตะพอมากด ulti มันจะตกผลึกเรื่อยๆมันตีตกผลึกตกผลึกตกผลึกเรื่อยๆใช่ปะเพราะว่ามันจะกลายเป็นการโจมตีหินล้วนไง ด้านบนก็เมื่อทำความสะอาดหินก็จะได้นี่ โอเค ด้านล่างก็ชาร์จโจมตีเหมือนกันนั่นแหละ เอาอัตราขี้อย่างเดียวจะคุ้มหรือเปล่าอะไรปัญหาก็จะหินก็อันนี้ไปเลยอันนี้ก็ ปฏิกิริยาตกผลึกก็เหมือนกันนั่นแหละ ผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าเกิดเน้นอัตราขี้เยอะๆมันมันจะเหมาะหรือเปล่านะ ซึ่งทีมตัวทีมหมดเลยทีมตัว อิโตะกับ อะไรเงี้ยผมไม่เคยผมไม่ค่อยได้เล่นไม่ไม่ไม่ค่อยได้เล่นไม่เคยเล่นเลยด้วยซ้ำ คิดสักคนแล้วใช่ไหม นี่คือ stack ครบแล้วใช่ไหมก็ตีชาร์จตีเลย ปาบปรับงัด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  ตกผลึกไหมเออสองหมื่นสี่ตีแม่งเลยตีแม่งเลยเออเออ เออเออเออ เธออย่า อันนี้ถ้าเกิดมันขึ้นอย่างนี้แสดงว่า stack ครบแล้วมั้งไม่ผมผมไม่แน่ใจนะนี่ผมไม่แน่ใจ ปลาควายใส่หน้าเออเออ คือสามารถเก็บ stack แล้วออกนอกสนามได้ป่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะผมไม่เคยเล่นอารากิอิโตะมาก่อน อูแรงโคตรอ่านเอฟเฟกต์วันนึงนะขออ่านเอฟเฟกต์วันนึงพรสวรรค์นะ สิบเปอร์เซ็นต์อ่าฮะพรสวรรค์ ป้องกันอันนี้อ่าฮะการโจมตีปกติ ฟาดฟันสูงสุดสี่ครั้งสี่ตัวหนึ่งชั้นสองชั้นระดับมากสุดห้าชั้นอ๋อตีห้ารอบ น่าใช่ทุกคนน่าตีเก็บ stack แล้วเปลี่ยนออกจากเปลี่ยนออกนอกสนามได้มาแล้วแหละ มีโล่อยู่ไม่ต้องไม่ต้องกลัวมีโล่อยู่ นี่ปกติไปละโอเคช่างมัน ปลาวัวใส่หน้ามันได้ stack เก็บ stack ได้ ผมเคยเล่นอิโตะไงประเด็นผมเคยเล่นอิโตะอะไรปัญหา ถ้าทุกคนห้ารอบจริงด้วยเก็บ stack ห้ารอบก็ได้ก็ตีได้แค่ห้ารอบนั่นแหละ แล้วก็มาเก็บ stack อันนี้ทีนึงก็ได้ตีได้อีก อ๋ออย่างนี้นี่เอง วากาตา ปลาวัวใส่หน้าซะเลย แตกครบแล้วโว้ยมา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  มาดิ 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 มี stack แค่เท่าไหร่สามโอเค stack ครบแล้วอาจจะเป็น skill ขัด มันมากเลยไอ้ตัวงัดอย่างเดียวอะงัดหน้าอย่างเดียวอะ มันแรงนะเนี่ยทุกคนไม่ใช่แบบเล่นนะเนี่ยมันแรงนะเนี่ย ตายหมดแล้วยังมีไป เฮ้ยอันนี้เพลินมากอันอันอันนี้เพลินมาก คือง่ายๆคือผมเก็บ stack ไม่เป็นเว้ยไม่เคยเล่นเลยไอ้ตัว กัดโชอยู่ บอกแล้วว่าผมเคยเล่นอิโตะมาก่อนทุกคนเข้าใจผมด้วยนะผมไม่เคยเล่นตัวนี้มาก่อน อ่ามิโตะผมก็ไม่เคยเล่นเว้ย แต่ตัวอย่าง
やるわね。
อุ๊มาไงเนี่ย ออกมาการการโจมตีระยะไกลลืมไป โทษครับ
その命いただいたわ。
อันนี้ C อะไรอะ C ศูนย์ป่ะ อันนี้มี stack ของมันใช่ป่ะอาเมโดถ้าผมจำได้นะไม่มี stack ของอาเมโดอยู่ ซึ่งผมเก็บ stack ก็เป็นเหมือนกันอืมไม่ได้อ่านอะไรมาเลย
創世の術。
งั้นกดตรงนี้ดีกว่า ไม่พาเราขึ้นไปพาเราขึ้นไปด้านบน ไม่
疑似用
อันนี้เป็น skill ขัดเลยเพราะว่ามีโอกาสโดนสวน หน้าแหกได้
いや、
เอออย่างนี้แหละง่ายได้
取るに足らないわ。その命いただいたわ。
ไปพี่ชาย
偉業を見届けよ。
ไปต่อรอบนึง E ต่อ
創世の
諦めなさい。
อ่ะต่อไป
さようなら。
แรงนะเนี่ยเจ๊หนิงกวงเนี่ยแรงนะเนี่ยเก็บนี่ก่อนโลก่อน
今こそ
ขัดอันนี้เป็น skill ขัดไม่อยากโดน damage ทุกคนกลัวกลัวโลแตก
取るに足らないわ。その命、いただいたわ。諦めなさい。
ที่หนิงกวงเป็นตัวที่ burst ยากแต่ผมว่า burst ยากนะเพราะกดค้างยิ่งยิ่งคนเมาส์ว่ายิงผมมันจะอย่างยากเลยตรงๆ
いや、
ล้างตี มัน skill ขัดเพราะงั้นโดน
降参しなさい。
damage แน่
無駄な努力をやめたら。
โอ้โดนปิวเลยตู
酒。
สัก ที่เอาอเมนโตมา burst damage ก็ตายนะจริงมันตุ้มอย่างแรงเลย
さようなら。取るに足らないわ。
疑似用。今こそ誕生の時。
ไม่ตายผมไม่ไม่ตายไม่ใช่พันเก้าหกสิบสี่เหรียญเงินปะเงินจริงด้วย ผมจะลองเล่นใหม่อยู่กว่าจะได้ทอง คือมันคือมันไม่ชินทุกคนตัวละครพวกหินอะไรเงี้ยผมผมต้องไปอ่านไอ้อ่านเอฟเฟกต์มันก่อนว่ามันทำอะไรได้บ้างพวกอเมนโดพวกหลินกวงอะไรเงี้ยผมต้องไปอ่านใหม่หมดเลยเพราะผมไม่ได้เล่นทีมหินเลยนะ แล้วก็หินผมมีแค่หนิงกวงกับโนเอลนะว่าในในเกมเนี้ยหนิงกวงโนเอลแล้วก็โกโร่สามตัวให้ผมมีนะน่าจะใช่ โอ้เย่เย่ ว่าด้านล่างอ่ะด้านล่างนะ มาไม่ค่อยเล่นชาร์จโจมตีทุกคนเอาแบบเอา damage ลงเลยถ้าเกิดชาร์จโจมตีมันไม่ได้ขนาดเอา damage ลงไปเลยก็ได้ อันนี้ความเสียหายเพิ่มขึ้นอันนี้ความเสียหายเพิ่มขึ้นเหรออันนี้อันนี้คืออะไรอันนี้คือ การโจมตีของตัวละครเพิ่มขึ้นเอาเป็น ใส่หินแล้วกัน อันเดอร์สู้ปาสกิลท่าปาสกิลท่าคือมากด E อะไรเงี้ยทีนี้จะเหมาะ เป็น damage ล้วนเลยแล้วก็ด้านบนก็ ด้านบนไม่ต้องอัตราคิวก็ได้มั้งตัวละครอิโตะมันน่าคิดติดง่ายอยู่แล้วเอาเป็น damage ไปเลย พลังโจมตีไม่ต้องเอาเป็นอันนี้เป็นหินล้วนสามชิ้นเลย คุณไม่หินล้วนนะผมชอบเจ็ดแปลกๆว่ะมันสนุกดีนะแปลกนะ เอาหินล้วนเลยวันนี้หินล้วนแบบมาแบบแรงๆอ่ะใส่แบบโป๊ะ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 ตายตายอย่างเดียวอ่ะ มาดูกันดิ stack stack หน่อยครับ stack หน่อย สามสี่ห้าครบละมา งัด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 โอเค โอ้โหโดนง่ายมากเลย skill อะปิวเลยอะ เอ้า โอ้โห โดนขัด ulti เหรอ โคโล กัดโชอยู่ ถ้าเกิดปา skill E มาได้กี่ stack นะ ผมได้จำได้อยู่ว่าถ้าเกิดปา skill พวก skill E อะไรเงี้ยมันได้ stack อยู่ แต่ผมจำไม่ได้ว่าได้กี่ stack ขอข้ามไปดูแป๊บนึง พรสวรรค์ skill E ปาแล้ว มันใช่จริงด้วยใช่ปะได้แล้วหนึ่ง stack ใช่ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดมัน อ๋อ เมื่อได้รับความเสียหายมอบแก่หนึ่งชั้นดูทุกสองวิจะมอบ อ๋อปลาอยู่บนสนามปลาบนสนามแล้วก็เก็บทิ้งไว้ก็ได้อย่างงี้ปะ โดยะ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  ไปไป ไป รวบมา ตีเก็บ stack ก่อนทุกคนอย่าไปหวั่นเลย อ้าวกดค้างไม่ไปด้วยทำเอง อ้าวแล้วกู ถ้าเกิดคนเลี้ยง stack ตัวอารากิอิโตะเป็นน่าเล่นง่ายเลย ไม่ใช่ผมเลยนะหนึ่งนั้นไม่ใช่ผม งัดงัด ไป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  ไปตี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  ปลาควายใส่หน้างัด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  อ่ะตีต่อ สักแปดร้อยกำลังดีทุกคนถ้าเกิดได้สักแปดร้อยน่าจะกำลังดี ถึงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ตีตีตี โอเคถ้าแปดร้อยโอเคแปดร้อยถือว่าโอเคละ โอเคโอเคแปดร้อยถือว่าโอเคละ
その命いただいたわ。
偉業を見届けよ。
เล่นเบอร์เลยเร็วเลย เกมเร็วเลย
無駄な努力をやめたら。 <laughs> さようなら。
冥王牽制。
創世の術。
諦めなさい。その命
ตัวหนิงกวงมันเก่งมอนเดี่ยวทุกคนหนิงกวงเก่งมอนเดี่ยวมาก
いただいた。
เป็นตัวละครที่แบบโคตรเก่งมอนเดี่ยวอ่ะหนิงกวงอ่ะ
無駄な努力をやめたら。降参しなさい。
今こそ誕生の
ไปต่อปาบ
諦めなさい。いや。さようなら。
ซาโยนาระ
疑似妖怪冥王牽制。
ไป
無駄な努力をやめたら。降参しなさい。
อ้าวตัว E หายลืมไปเพราะงั้นมันมัน damage หายเลย ถ้า skill E หายอะ damage หายเลยเอาก็ไม่ต้องบนเฉยเลยเจ๊
諦めなさい。やっ、血で血を。
ตัดตัดเลยตัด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 ต้องตัดนี้ออกตัดตัด damage ที่มันได้รับอะที่เราได้รับออก
取るに足らないわ。
ยิงไป
さようなら。
ไม่เข้าเลยว่ะทุกคนมันอึดมากทุกคนตัวเนี้ยรูนการ์ดถ้าหินมันสู้ยากกว่าแล้วถ้าเกิดดูจุดรูนการ์ดนะถ้าอีตัวงัดได้อยู่
諦めなさい。
今こそ誕生の時。
ไป ปาบ
疑似妖怪。
降参しなさい。いや、
เฮ้ยนั่นดีกว่าครั้งที่แล้วเนี่ย
取るに足らないわ。
偉業を見届けよ。
สัตว์เต ปาบ
さようなら。
ไปเฮ้ยมาดีอะเนี่ยทองเลยโอ้ my god เฮ้ยอันนี้รอบนี้มาดีรอบนี้มาดีทีมฟรีก็เล่นผ่านได้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยงั้นควรได้เวลาละทีมสี่ดาวกับที่เป็นวะสี่ดาวสี่ดาวกับทีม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 ฟรีเออทีมสี่ดาวกับทีมฟรีเบิ่มเบิ่มแล้ว It's time อะ It's time bro ไปสี่นี้เลยไปอย่างนี้เลยด้านล่างไปบนนะความเสียหายหินไงผมจะตัดออกนี่มันขึ้นความเวลาโบนัสความเสียหายหินเพิ่มขึ้นอันนี้เป็นพลังโจมตีใช่ปะด้านล่างจะเป็นผมจะเอาพลังโจมตีหมดเลยด้านล่างด้านล่างผมจะปรับพลังโจมตีให้หมดเลยเพราะด้านล่างผมจะใช้ทีมที่ไม่ใช่ทีมหินไงเพราะฉะนั้นทีมไอเดียทีมสี่ดาวอ่ะตัวอะไรดีตัวไหนดีนี่ตัวไหนดี ด้านล่างตัวอะไรดีอ่ะตัวอะไรดี ไม่ได้อย่างเฟยนะทุกคนลองเล่นหน่อยนะอย่างอย่างเฟยน่าจะมีนะทุกคนหลายคนน่าจะมีอยู่ อย่างเฟยเบนเน็ตซูโครสแล้วก็อ่าอะไรกันงานอย่างนี้เลยนี่ ทีมเนี่ยเป็นทีมที่ผมโคตรรักเลยทีมสีดาแล้วเนี่ยรักแบบรักมากแต่มันเป็นมอนเป้าเดี่ยวไม่เอาไม่เอาอันนี้ไปเอาเป็นฟิชไปดีกว่า เล่นอย่างนี้เลย ทีมเนี่ยเป็นทีมที่ผมโคตรรักสี่ดาวเนี่ยผ่านพาผมผ่านด่านด่านแบบโคตรบ่อยตอนผมมีห้าดาวที่ทีมนี้เล่นอ่ะโอ้โคตรสนุกอ่ะ สนุก ทุกคนอย่าลืมนะคนว่าผมไม่เคยเล่นทีมหินนะอย่าว่าผมนะเออผมคอมโบมั่ว
創世の術。冥王牽制。
สแต็กสี่หนึ่งสกิลเลย งัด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 ไปปาหินปาไปปาไปปาไป ปาเปล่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 า เราร่า
降参しなさい。
偉業を見届けよ。
ปาหินไปตีตีตี สกิลไปต่อ งัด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 ต่อ สนุกเลยเล่นอย่างเงี้ย งัด งัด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 ทางงัด
疑似よ今こそ誕生の時。
รู้สึกว่าพอกด ulti แล้วไอ้โตะมันได้ stack ปะสาม stack ปะ งัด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 
冥王牽制。
無駄な努力をやめたら。
งัดงัดงัดทางงัด มาดิมาดิ ทีมค่า full team แล้วอ่ะมาเลย โหตกบินเลย อิโตะ
創世の術、偉業を見届け。
取るに足らないわ。降参しなさい。
ตะกี้ตะกี้ตะกี้คือเราบินได้ใช่ไหม ulti น่าได้สาม stack เลยแล้วก็ไปเก็บมันอีกทีนึง โอเคตีตี ตีตี งัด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 ตีไปอีไปกดเป็น
疑似よ
เอาใบโด
今こそ誕生の時。
無駄な努力。
แล้วมันตัวรูนการ์ดอีกโอ้ มาดิลงแบบลงมาแบบพระเอก งัดงัดงัดไม่ทันโอ้ยโอ้โดน ตกแบบโคตรเท่โอ้โหเท่เกินไปไหมบางทีมาทีมสี่ดาว only พร้อมแล้วครับ อ้าว skill ไม่โดนประเด็น skill ไม่โดนอีก เอาแล้วไง เริ่มมันแล้ว มาเลยพี่ชายมา มันแน่นอน มาบึ้มไป เฮ้ยเดี๋ยวทำไมตีไม่เข้า โอ้เข้าละตะกี้คือไม่ไม่ติดคีย์ใช่ไหมตีไม่เข้า E Q เป็น skill น้อยๆ E E เปลี่ยนนก เปลี่ยนไปอันนี้โอเค ต่อ combo รัวๆเบิ่มเบิ่ม ทีมสี่ดาวกับทีมฟรี อยู่ด้วยกันจะเป็นยังไงมันมันมีตัวท่ามันตัวท่าไฟได้เหรอโอ้มันหมุนติ้วๆอย่างนี้ ปล่อยฟิชมาเลย จิกไปนกจิกไป อ่าต่อ ต่อ ระเบิดต่อ เบิ่มเบิ่มมา มาต่อดิ ทู ยูโอเย อย่างน้อยมันติดมาลูก สวยมาก E E อันนี้ skill เปลี่ยนเป็นอันนี้ Q E E ระเบิดปั๊ม ปั๊มปั๊มตายสิเออ มาสิมาสิ ข้า full team แล้ว ตีตีตี E E แปะน้ำแต่ไฟช็อตต่อ ไป ต่อแบบต่อเนื่อง stack สามพอแรงกว่า ถึงสี่แรงกว่าแต่มันเก็บนานที่ผมไม่ชอบเก็บ ไปต่อ ต่อต่อ ต่อโอเคอันนี้เป็น skill E E เก็บ stack หน่อยครับพี่ชาย E ต่อ โซน่าอ๋อ เอ้า เป็น skill ครับพี่เป็น skill ครับพี่ชาย ทันอยู่โอเคได้แค่สองพันห้าแต้ม โอเคโอเค อันนี้ถือว่าสนุกไหมทุกคนถือว่าแบบเล่นมันจัดแล้วเสียงไก่ขันอีกแล้วอะไรครับเนี่ย ต๊อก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 อีกแล้ว โอเค ทุกคนผมว่าด่านเนี้ยง่ายกว่าด่านที่แล้วอีกอะ ด่านที่แล้วคือแบบน้ำตาจะไหลรูดไหลเป็นน้ำเลยอะอยู่ๆก็มาง่ายอะเอออยู่ๆก็มาง่ายตกใจเลยนะเนี่ยก็ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับทุกคน